สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก 80-90% ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัด 2 ระหว่างทีมเฟเรนวารอสฮังการีปะทะการาบักอาเซอร์ไบจานเวลาตี 1สนามกรูปามาอารีนาราคาบอลเฟเรนวารอสต่อปป-5ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมเฟเรนวารอสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 การาบักชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นเดียวกัน ความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีมเฟเรนวารอสบุกเสมอมาก่อน 1-1 ขอแค่เสมอก็จะเข้ารอบเพย์ออฟส่วนความพร้อมนาทีนี้เหลือเพียงไรอัน MAE ที่บาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียว เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 พร้อมวางซาเวีย มอริซิเย่ กับบาลินเวกเซ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังฟอร์จูนบาสลีการาบักไม่มีทางเลือกต้องชนะกลับมาเท่านั้นเพื่อโอกาสในการผ่านเข้ารอบ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะมีแกนหลักที่ริชาร์ด แนวรุกวาง ฟิลิป โอโซบิตคอยสร้างสรรค์เกม โดยมีอับเดลลา ซูบี เป็นตัวหน้าเป้า ทัศนะของบอลทีเด็ดการาบักเก่งในบ้านเท่านั้น ซึ่งพวกเขาใช้สิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งพวกเขาไม่อาจคว้าชัยได้ เพราะฉะนั้นต้องออกมาเยือนบ้าง ก็คงหวังยากหน่อยละครับ ดังนั้นสะกดชัยเจ๊แค่2นัดตลอด 12 ทริปหลังรายการนี้ สวนทางกับเฟเรนวารอสซึ่งเข้าวินอยู่ในบ้าน UCL ไปถึง 4 จาก 6 แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมา และนับทุกรายการปรากฏว่าชนะถึง 4 ใน 5 เกมหลัง ดังนั้นเมื่อมองจากภาพรวมและสถิติและผลงานเลือกวางบอลต่อในราคาปอปอมองว่าเฟเรนวารอสจะเบียดเข้าวินไปได้ ผลบอลที่คาดเฟเรนวารอสชนะ 1-0 อัตราความมั่นใจ 8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไป วิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัด 2 ระหว่างทีมวิคตอเรียเพนเซนเช็กปะทะเซอริฟมอนโดวาเวลาเที่ยงคืน สนามดูซานอารีนาราคาบอลวิคตอเรียเพลเซนต่อ 1 ฟอร์มพนัดหลังสุดของ 2 ทีมวิคตอเรียเพลเซนชนะ 4 เสมอ 1 เซอริฟชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีมวิคตอเรียเพลเซนเจ้าบ้านบุกชนะได้ก่อน 2-1 จึงขอแค่เสมอในบ้านก็เพียงต่อการเข้ารอบ ส่วนตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมอย่างปีเตอร์เซย่ายังคงมีอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีคือจะได้กองหลังอย่างลูคัสเฮดาพ้นโทษแบนกลับมานอกจากนั้นเตรียมส่งเซตเดิมลงสนามในระบบ 4-2-3-1 พร้อมส่งโตมาโชรีลงล่าตะข่ายโดยมียานโคปิส ยานซิโคราและชอนโมสโกเอราพร้อมทำเกมลุกด้านหลังตามสูตรเซอริฟต้องบุกชนะด้วยความห่าง 2 ลูกจะพลิกเข้ารอบอย่างไรก็ดีสภาพทีมค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจากไร้ตัวเจ็บและติดโทษแบนส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 พร้อมกับส่งชุดที่ดีที่สุดโดยนำ3กองหน้าอย่างเปรนามบูโก เคตยาและราซิส อาคานบีเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ทัศนะของบอลทีเด็ดวิคตอเรียเพลเซนเล่นง่ายกว่าเพราะขอแค่เสมอในบ้านก็พออีกทั้งเซอร์ริฟดูมาตรฐาน drop จากซีซั่นที่แล้วอยู่พอสมควรสาเหตุหลักมาจากต้องเสียตัวดีที่เลือกย้ายทีมอีกทั้งต้องบุกชนะถึง2ประตูหากเวลาผ่านไปและยังกดประตูขึ้นนำมาไม่ได้ก็อาจจะค่อยๆถอดใจดังนั้นเชื่อว่าตัวแทนจากเซอร์ริฟบุกมามากๆก็อาจจะโดนทีเด็ดสวนกลับของเพลเซนซึ่งมาตรฐานสูงกว่าเล่นงานเอาง่ายๆราคา1ลูกวางบอลต่อดีกว่ามุมย้ำแค้นมีสูงผลบอลที่คาดวิคตอเรียเพลเซนชนะ2-1 อัตราความมั่นใจ8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลสุดท้ายวิเคราะห์บอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ3นัด2ระหว่างทีมสคูปินอร์ทมาซิโดเนียปะทะแซมร็อกโรเวอร์ไอร์แลนด์เวลาตี 2สนามโตเซ่โปรเอสกีอารีนาราคาบอลสคูปิต่อบวก10ฟอร์มพนัดหลังสุดของ2ทีมสคูปิยังไม่ชนะใครเลยด้วยการแพ้3เสมอ2ฟอร์มของแชมร็อกโรเวอร์ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ด้วยการชนะ1แพ้2เสมอ2สภาพความพร้อมล่าสุดสคูปิของกุนซือโกเซ่เพสตรอสกี้พาทีมแพ้มาก่อน1-3 จึงต้องชนะ3ลูกเพื่อจะพลิกเข้ารอบแต่วันนี้ไม่สามารถใช้งานวาลิดฮาดิมีได้แนวรุกชาวแอลจีเรียที่ติดโทษแบนใบเหลืองแดงจากเลกแรกนอกนั้นไม่มีปัญหาเพิ่มเติมพร้อมกับเปิดเกมบุกในระบบ 4-3-3 นำโดยคริสติยานประสานงานกับซันเดย์และโรนัลโดแชมร็อกโรเวอร์ขอแค่แพ้ไม่ถึง2ประตูจะผ่านเข้ารอบต่อไปอีกทั้งขุมกำลังหลักก่อนเกมก็สบายใจได้เนื่องจากนักเตะพร้อมลงสนามทุกรายจึงน่าส่งชุดที่ดีสุดลงบู๊ลงสนามเชื่อว่าเรกลี่จะเลือกวางหมากในระบบเดิม 3-5-2 เพราะกับวางเกรแฮมเบิร์กกับโรรี่กาฟนี่โดยมีดีแลนวัตคุมกลางทัศนะบอลทีเด็ดชนะมาได้ในเลกแรกถึง 3-1 สำหรับแชมร็อกวันนี้จะเน้นรับแน่นอนเพื่อความปลอดภัยขณะที่คูปิต้องพยายามเดินเกมยิงให้ได้ไม่อย่างนั้นก็ตกรอบและมองจากสถิตินอกบ้านรายการนี้ของตัวแทนจากไอซ์แลนด์ต้องบอกว่าเจ้าบ้านมีความหวังกับสถิติที่สะกดชัยเจอเพียงแค่แมตช์เดียวตลอด11ทริปที่ผ่านมาบ่งบอกได้เลยว่าขณะที่ทีมมาจากนอร์ทมาซิโดเนียพ่ายดินาโมซาเกร็บด้วยประตูรวมแค่ 3-2 แสดงว่าไม่ดีพอตัวดังนั้นกลับมาเล่นในรังในแบบที่ต้องยิงขาดจึงเลือกขอวัดบอลต่อในราคาปอปอมุมชนะมีสูงทว่าเข้ารอบต่อได้หรือไม่ต้องรุ้นอีกทีผลบอลที่คาดสกูปิชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8-10
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดและเราจะบวกไปด้วยกัน